สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ อยู่กับ Keng PC Gamer ที่คือการฝึกพากย์ฟุตบอลผ่านเกม PES สองพันสิบเจ็ด นะครับ นี่ก็เป็นอีกคู่ครับที่เราจำต้องทำครับเพื่อนๆ <laughs> คอมเมนต์มาเยอะครับว่าให้ทำเถอะครับคู่ระหว่าง เรอัล มาดริดพบกับทางด้านนาโปลีครับก็เป็นอีกเกมประจำค่ำคืนที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ แข่งจริงเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง บี Sport สอง วงเล็บช่อง หกเจ็ดเจ็ด นะครับ ทางช่อง beIN Sport สอง ช่อง หกเจ็ดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันผ่านเกม PES สองพันสิบเจ็ด ว่าเรอัล มาดริดพบกับนาโปลีเนี่ยผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้น ผมต้องขออภัยแฟนทั้งมาดริดและก็นาโปลีด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม ก็ยังฝึกพากย์อยู่เช่นเคยครับ เป็นคู่ที่สี่แล้วที่เราทำยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ นะครับเราอยู่กันที่ซานดิเอโกเบอร์นาบิวครับบ้านของเรอัล มาดริดวันนี้ต้อนรับการมาเยือนของนาโปลีครับ ปีนี้มาดริดนะครับเข้ารอบนี้มาโดยพวกเขาเป็นที่สองของกลุ่ม F นะครับที่หนึ่งของกลุ่มนี้ก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ในเกมสุดท้ายที่เล่นกับดอร์ทมุนด์นี่ก็เสมอกันไปสองประตูต่อสองครับ ต้องบอกว่าผู้มาเยือนเนี่ยอย่างทางด้านนาโปลีเนี่ย พวกเขามีสถิติที่น่ากลัวนะครับคือสิบสามเกมล่าสุดนี้พวกเขาไร้พ่ายครับสำหรับทางด้านนาโปลีครับ วันนี้มาดริดไม่มีแกเรตเบลนะครับเพราะว่ายังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ไม่ว่าจะสามารถลงซ้อมได้แล้วก็ตามครับ สามประสานในหน้าวันนี้คงจะเป็นใครไม่ได้ครับก็มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับคาริเบเซม่าแล้วก็ลูคัสวาสเกสครับ วันนี้ก็มาวัดคมกับทางด้านโรเลนโซอินซินเย่ครับลุยส์เมอร์เทนแล้วก็โคเซ่กาเยคอนของฝั่งนาโปลีนะครับ ถ้าเรา แหมนับสถิติที่เคยเจอกันเนี่ยมันก็นานมากเลยนะครับเกมนั้นนี่มาดริดชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับนานจริงๆครับคู่นี้ก็แข่งขันกันจริงๆเวลา ตีสองสี่สิบห้านาทีครับเดี๋ยวมาดู รายชื่อสิบเอ็ดคนแรกของมาดริดครับประตูเป็นเคลเลอร์บาสครับกองหลังบิดาเดียลกาบาคาวเซโกรามอสราเฟลวารานมาเซโลครับแดนกลางบิโทริโคสคาเซมิโรลูกาโมดริชครับสามประสานในหน้าวันนี้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดคาริมเบนเซม่าแล้วก็ลูคัสบาสเกสครับฝั่งของผู้เยือนนาโปลีครับผู้รักษาประตูเป็นเปเป้เรนากองหลังมีเอลซิสไฮซาร์ราอูอัลบิโอนครับกาลิดูกาลิบารีปาอุซี่กูเลมครับแดนกลางมีปริโอเตเซเลนสกี้ครับจอชินโย มาเรคัมซิกสามประสานได้นะครับโรเรนโซอินซินเย่ริสเมอร์เทนแล้วก็โกเซกาเยคอนครับ เอาละครับเกมจะเริ่มแล้วที่ซานดิเอโกเบอร์นาเบวครับมาดริดพบกับทางด้านนาโปลี ก็จะทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันผ่านทาง channel เก่ง PC Gamer ครับฝึกภาพบรรยายเช่นเคยครับเริ่มเกมแล้วมาดริดกับนาโปลี ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกครับที่เบอร์นาเบวอาครับแม่เปิดเกมมาไม่ทันไรครับโดนเรียกแล้ว จังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นครับโอ้โหต้องโดนเตือนครับแม่ดริสเมอร์เทนไปเล่นงานใครเลยเดี๋ยวเราดูจังหวะภาพช้าครับเตือนก่อนครับ เดี๋ยวดู โอ้ยนี่นี่แหละครับแม่ไปหวดด้านหลังของกาเซบิโร่เข้าครับดริสเมอร์เทน คือ ยูฟ่าเนี่ยต้องทำผ่านเกม PES นะครับถึงจะสมจริงกับฟีฟ่านะครับในส่วนของตรงนี้ครับก็ขอไปแฟนๆฟีฟ่าสิบเจ็ดด้วยนะครับอ่ะครับดิสเมอร์เทนนาโปลีได้มาตะวันจังหวะสวนกลับให้มาแบบนี้ก็ความเร็วของโคเซ่กายคอนโอ้ยเกือบแทงมาเซโลครับ เอ๊จังหวะ speed ขึ้นมา โอ้ไม่ธรรมดาครับนาโปลีระบาสวางยาวให้กับโรนัลโดเจอกับไฮซาสมงขึ้นไปได้เซเลสกี้ นาโปลีเก็บได้โรนัลโดจิ้มได้แล้วจะให้กับเบนเซม่าอ้าวยังถึงเบนเซม่าอยู่ครับ มาที่โทนี่โครสคืนมาที่เบนเซม่าพักได้แล้วไปถึงบาสเกตแม่ กาลิบาลีเตะเคขึ้นมาบอลยังปนเปื้อนอยู่ที่หน้าประตูของนาโปลีครับจอร์จิโนแก้ไขมา ที่กอลัม ทางซ้ายฮัมซิกเบิ้ลเร็วที่เมอร์เทนส์เอาครับขึ้นมานาโปลีจ่ายทุกช่องสวยให้กับอินซินเย่ เจอกับกาบาคาว โอ้บางทางได้ดีอยู่กับดาเดียลกาบาคาว นาบาสไปที่บาเซโล บริชอากามาดริดได้กลับมาครองผ่านไป สิบเอ็ด นาทีครับเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เสียบอลที่กายคอนนะครับดิสเมอร์เทน วันนี้กายคอนได้กลับมาเจอทีมเก่าของเขาด้วยนะครับโคเซกายคอนอากาบาเซโลให้ที่โรนัลโดโรนัลโดเจอกับจอร์จิโยจะไปเองโรนัลโดตอกส้นมาที่โมริชดีให้ จะเล่นชิงกับโมริชครับโรนัลโด จ่ายไม่แม่นอากามาที่ดริสเมอร์เทนมาแล้วกาซิมิโรวิ่งประคองให้ไปทางขวาครับโคเซกายคอนตวัดเร็วพยายามล้มตัวจะกวาดบอลให้ถึงเมอร์เทนแต่ว่า บอลเลยไปถึงนาบาสหัวยาวมาครับเบนเซม่ามงย้อนกลับมาโครสโทนี่โครสเงยหน้ามองเพื่อนให้มาทางขวาครับเติมแล้ววาสเกตให้เดี๋ยวที่เบนเซม่าโอ้ยนิดเดียวครับแม่ กาลิบาลีนี่มาช่วยไว้ได้ครับเป็นกาลิบาลีที่มาตักบอลไว้ก่อนจะถึงเบนเซม่าเมื่อสักครู่ครับโทนี่โครส โอ้ใส่มาที่ลูคัสวาสเกต มาต่อสวยมาที่กัปคาครับโรนัลโดอยู่ข้างในกัปคาให้สั้นๆที่วาสเกต บอลกระชอกเลยไปถึงจอร์จินโยดิสเมอร์เทน ยังชิงไหวชิงพริบกันอยู่ในแดนกลางครับอินซินเย่ล็อกเข้าขวามีจังหวะแต่งบอลแล้วเปิดมาไกฮอนบอลขึ้นแล้วซัดโอ้โหติดเซฟเกเรดาบาสแม่เกือบโดนกันมาดิ โอ้โหจังหวะ ประสานงานกันของ ฝั่งนาโปลีครับ เกิดขึ้นมาแล้วตักให้นี่มงย้อนกลับมาต้องต้องชมคนที่มงย้อนกลับมานี่ครับจุดนัดพบโอ้โหเกือบโดนครับ เป็นพิโอเตเซเลนสกี้ครับวิ่งมาซัดที่ซ้ายแต่ไม่ผ่านมือเกเรดาบาส ถ้าหน้าตาผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ด้วยนะครับอันนี้เป็นแพทเวอร์ชัน สองจุดสาม ครับขอบคุณพี่ดังสุริยะด้วยนะครับโรนัลโด พลิกย้อนกลับมาโทนี่โครส โครสวางข้ามฟากมาแม่เสียไปครับวางยาวไปหน่อยแล้วนาโปลี ตอนนี้เริ่มตั้งเกมได้แล้วกาซิมิโร่มาดริดยังปฏิดต่อรูปเกมไม่ได้ครับลูกทีมของซีดาดินซีดาน วันนี้ดวลกับบริโอซารีครับโค้ชของนาโปลี คือฟอร์มนาโปลีนี่ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับสามของลีกอยู่นะครับสิบสามเกมนี้ไม่แพ้ใครแล้วนะครับ ถือว่าสถิติยาวนานครับตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ โกลัม ให้ที่จอร์จินโยมาที่กูลัมครับอิซิเย่อาครับขึ้นมาแล้วให้ที่กูลัมตวัดข้ามมามาโอ้โห กูใช้กายคอนแม้ไม่คิดว่าจะเลยครับ จังหวะที่มาเซโลปล่อยให้บอลผ่านไปก็คือแม้มันไม่ถึงกับมาเซโลจังหวะเปิดแบบนี้ โอ้โหมาดริดแฟนๆมาดริดที่ใจหายครับตักข้ามมาแล้วแล้วนี่ครับโอ้โห ทันได้นี่เป็นประตูทีมเยือนที่อันตรายครับ คือคือถ้าได้ได้ได้เปรียบครับนาโปลีแหมอันตรายครับมาดริดต้องต้องไม่เสียเลยครับ ใจหายครับแฟนๆมาดริดเมื่อสักครู่กับมาคาว เจอกับอินซินเย่ ย้อนกลับมาครับยังขึ้นเกมไม่ได้แม่วันนี้โรนัลโดนี่บทบาทยังน้อยอยู่ครับเบนเซม่าให้ที่กับข้าว ให้ที่เบนเซม่าโดนกับ กูลิบารี่แล้ววนกลับมาติดทำซิกส์ย้อนมา กูลัม บางข้ามมาที่อิซิเย่ ติดอะครับกับข่าวให้ที่โรนัลโดโอ้ยโดนเสียบจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดครับ ไอ้ผู้สินเหลืองแรกของเกมแล้วครับแม่จังหวะตัดของราอูลอาบิโอครับ ไปสไลด์ ก็ก็เจตนาเปิดปุ่มใส่โรนัลโดครับดูจังหวะนี้ครับ โอ้โห โรนัลโดแห่เท่าตัว เจ็บเลยครับดีครับดูท่ายิงพร้อมแล้วฟรีคิกของคริสเตียโนโรนัลโดก็วิ่งมาแล้วยิงจังหวะนี้บอลคุบลงโอ้โหไปเปเรน่า จังหวะยิงก็ตรงกรอบแต่ว่าความแรงไม่พอครับโรนัลโด เซลินสกี้ให้ที่ กายคอนมาที่ฮัมซิกส์ตักข้ามไปที่ดิสเปอร์เทนครับโดยวาลานไปแล้วโยกมาจ่ายมาอย่างนี้แล้วเซลินสกี้จะง้างยิงติดกาเซมิโร่โอ้โห มาดริดตั้งเกมพวกเขาไม่ได้ครับติดแล้วอาบิโอนย้อนกลับมา กูดิบารีให้ที่ฮัมซิกส์ อีซีเจดิสเมอร์เทนเบิร์ดคืนกลับมาครับอีซีเจจ่ายมาทางซ้าย คูลอมให้ที่ดิสเมอร์เทนวารานเตะทิ้งไปเลยครับแต่ว่าบอลยังไม่ออกอยู่ที่วาสเกตให้ที่คาริมเบนเซม่าเบนเซม่าไปช้ากับจอร์จิโยดักได้แล้วก็ จบครึ่งแรกครับเป็นฝั่งที่โอกาสทำประตูของนาโปลีเนี่ยดูชัดเจนกว่าอย่างมากนะครับ แต่ก็ยังไม่มีประตูเกิดขึ้นครับ โรนัลโด เสมอกันไปศูนย์ศูนย์ครับจบครึ่งแรกที่ซานดิเอโกเบอร์นาบิวครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ของคู่นี้กันครับเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างครับในช่วงครึ่งแรก นี่ก็เป็น จังหวะที่นาโปลีเกือบขึ้นนำครับลูกยิงของ ปิโอเตรเซลินสกี้ครับ แล้วก็จังหวะของโคเซ่กาเยคอนครับตักมาให้แล้วแต่ว่าแม่มงออกไปเองครับกาเยคอน โอ้นาโปลีชัดเจนครับนี่เป็น ใบเหลืองแรกของเกมครับโรนัลดิโอครับไปเล่นโรนัลโดแล้วก็วิ่งมายิงว่าแม่บอลมันแรงไม่พอครับโรนัลโด โอกาสยิงแค่เพียงครั้งเดียวของโรนัลโดครับในครึ่งแรกเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อในอีกสี่สิบห้านาทีของครึ่งเวลาหลังครับ นะครับเริ่มครึ่งหลังมาแล้ว ไอซาสย้อนกลับมาจอร์ชินโย เอซิสไอซาสที่กาเยคอนยังลุยต่อครับนาโปลีฝั่งผู้มาเยือนจ่ายมาติดบาเซโลอยากจะปรับทัพอย่างไรครับมาดริดพวกเขาไม่มีแกเรเบลเบสมา ให้คืนที่กาเซมิโร่ไปที่โคลสแต่เสียบอลครับจ่ายสั้นไปหน่อย ย้อนกลับมาครับอาบิโอโอ้โหกับโดนโรนัลโดดักได้ครับไอซาส กาเยคอนให้ที่เซเลนสกี้มาเซโลบังทางไว้ได้ดีอยู่ครับย้อนกลับมาที่วาราน กาเซมิโร่ โรนัลโดเบนเซม่า บอลอยู่ที่เบนเซม่าเบนเซม่าโยกผ่านมาได้เปิดมาที่มาเซโลแล้วย้อนกลับครับมาเซโลไอซาสยังไม่ออกครับจังหวะนี้ กายคอนย้อนกลับมาเซเลนสกี้ ไปที่กายคอนแหมตรงกลางนี้จ่ายบอลกันแม่นยำครับฝั่งของนาโปลีแต่ว่ามีโอกาสทางขวาไฮซาส ข้างในมีใครรออยู่แม่เจอกับวารานครับ ยังไม่ผ่านวารานเกมนี้ ไฮซาส ทุ่ม ของนาโปลีครับเซเลนสกี้จ่ายมาที่ดิสเมอร์เทนโอ้รามอสเล่นหนีแม่หวาดเสียวแต่ว่าโดนความแข็งแกร่งของรามอสโรนัลโดแบกหนึ่งไปได้ครับหนีจอร์จิโยมาคริสเตียโนโรนัลโดจี้ให้ที่โมดิช โมดิชตักมาตรงกลางโทนี่โครสให้เบนเซม่าแล้วเบนเซม่าพลิกไปกับผู้วัคเซสขึ้นกลับมาเบนเซม่ายิงโอ้โหแม่ซัดด้วยซ้ายครับติดราอูลอาบิโอ จังหวะชิงสวยนะครับแต่ว่าแนวรับของนาโปลียังยืนตำแหน่งกันได้ดีอยู่ครับ กูลอมตายเรียดมาที่ดริสเมอร์เทนเอาซัดด้วยซ้ายติดล็อกแล้วมาเข้ามือของนาบาสโอ้โห ต้องชมจังหวะสุดท้ายของวารานครับ นาบาส ไปแรงยาวขึ้นมาตรงกลางสนามครับเบนเซม่าบังทางไว้แล้วเลยไม่ถึงโรนัลโดอากาบีเร็วขึ้นเพรสซิ่งแล้วมาดริดดริสเมอร์เทน ครอสมาให้กับอินซินเย่ดวลกับกบคาวครับ ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์ครับผ่านไปหกสิบห้านาทีทำซิกส์ นาโปลีพวกเขาแข็งแกร่งมากครับเกมนี้ แนวรับนี่แล้วบังพลิกมาแล้วกายคอนยิงโอ้โหนาบาสอีกแล้วช่วยไปสองครั้งแล้วครับนาบาสโอ้โห มาดริดแม่รอดพ้นการเสียประตูครับ โอ้ถ้าเสียนี่ยุ่งครับแม่ประตูทีมเยือนของนาโปลีจะล้ำค่าทันทีครับ กายคอนมีโอกาสสองครั้งหนึ่งๆครับแต่ยังทำให้ทีมของตัวเองไม่ได้ โรนัลโดมงคืนกลับมาครับราอูล อาบิโอ เบนเซม่าไปแซะจังหวะนี้เสียฟาวล์มาดริด ราอูล อาบิโอ วางยาวขึ้นมาที่ลุยส์เมอร์เทนวารานมงเคลียร์มาเบนเซม่าอยู่ตรงกลางครับให้ ที่ลูคัสวาสเกตแทงมาก็ติดอีกแล้วครับ อีซิเย่ตัวที่โคลสฮัมซิกดูชิงเลยมากกูล่อมให้มาทางซ้ายอีซิเย่ กบขาวดักได้ให้ที่กาเซมิโรพลิกครับวาสเกตให้ที่โคลสโคลส แล้วก็เป็นฝั่งนาโปลีได้ฟาวล์อากับฮัมซิกเล่นเร็วทันทีแล้วคูล่อมมาใจเรียดดิสปอเทนพลิกหนีมาแล้วจริงติดบล็อกอีกแล้วครับโอ้โห อูเป็นวารานช่วยไว้ได้หลายครั้งแล้วครับมาดริด กาเซมิโรเอาจิ้มได้วาสเกสจะสวนกลับแล้วมาดริดได้ไหมครับจังหวะนี้ โอ้เดิมเร็วไม่ได้ครับฝั่งนาโปลีรับกันแน่นกับข่าวโดนรุมสองแก้ไขมาที่รามอส โอ้เจาะไม่เข้าครับฝั่งของมาดริดเป็นนาโปลีที่มีโอกาสชัดเจนกว่าอย่างมากครับเกมนี้นะครับโรนัลโด โรนัลโดจะเลี้ยงไม่ผ่านเลยครับ เซเลนสกี้ เบนเซม่ามาช่วยแซะไปแต่ก็ยังไม่ได้ อาบิโอน ไอซาส ต่อส้นครับที่กาเยคอนมาที่ดริสเมอร์เทน อากามาดริดดูเหนื่อยๆไปแล้วฝั่งนาโปลีลุยขึ้นมาดริสเมอร์เทนดวลกับบาราจ่ายมาโทนิโคสแน่วิ่งมาดักไว้ได้ก่อนครับบาสเกตขึ้นมงอาครับเป็นฝั่งนาโปลีบุกต่อ โรนัลโดแย่งเซเลนสกี้ไม่ได้เปิดข้ามมาวารานเกี่ยวลงล็อกขึ้นมาที่นาบาสบางยาวขึ้นมาครับเบสมาพักมงให้ที่วาสเกตไม่ได้ครับเป็นฝั่งนาโปลีเก็บได้ อาเบโอนให้มาที่ไฮซัส โรนัลโดช่วยไล่บอลมาเซโล เป็นเป็นโมดิชครับที่มาช่วยโรนัลโด โอ้เป็นฝั่งนาโปลีที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับ ให้ที่ไฮซัสย้อนกลับมา เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วครับมาดริดกับนาโปลี บาสเกตไปแย่งแล้วก็ โอ้โหจบเกมครับคู่นี้ เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับมาดริดกับนาโปลี นี่ก็เป็นแค่เพียงการจำลองแมตช์การแข่งขันครับก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่มาดริดทำอะไร ฝั่งผู้เยือนอย่างนาโปลีไม่ได้ครับของจริงจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ครับแข่งจริงค่ำคืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีครับมาดริดกับนาโปลีนะครับก็ อย่าลืมไปรับชมกันด้วยนะครับผมเดี๋ยว ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้าครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับมีความสุขในการรับชมฟุตบอลด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ